สวยมากเลย
เจ็ดสิบแพงกว่าวัดนู้นวัดนู้นสี่ลูกร้อย
ไปเดินมา ครับหลวงพ่อพันล้าน ดูรั้วสวยมากเลยครับ หลวงพ่อพันล้านนะครับ
หมายเลขสามด้านนี้เลย
ผมเลยนะครับ
หมายเลขสี่ที่ลงขึ้นศาลนะครับขอพรความยุติธรรมนะความถูกต้องนะครับ อันนี้ต้องเลือกนะครับ ครับผมขอเชิญได้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาชมกันได้นะครับตรงนี้จะเป็นวิหารจีนนะครับหรือว่าวิหารเซียนนะขอเชิญได้เลยนะครับส่วนด้านในนะครับไหว้พระแสดงที่แรงกว่านี้นะ
ถอดรองเท้าก่อนนะครับ
แล้วก็ฝึกนะครับ
เข้าวิหารจีนนะครับ
ลงความรู้ของเซียนนะครับ แล้วก็เก็บนะที่ใส่สิ่งนี้ เทพเจ้าแห่งเงินทองโดยตรงเลยนะครับด้านใน นะครับ ท่านก็นะครับที่กองแล้ว
มีองค์
นะครับ แล้วก็ผมเชิญทำใหม่นะ
นี่ครับ องค์ที่หนึ่งครับ
นะครับ ผมก็ขออนุญาต ขอโทษนะครับ
องค์สองนะครับ ก็ องค์ที่สามนะครับ
ครับผมขอเชิญนะครับทำบุญตามกำลังศรัทธาเลยนะครับหยิบผ้าแดงเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ครอบครัวนะครับเขียนใส่ลงผ้าแดงเลยนะครับก็ขอเชิญได้เลยนะครับก็ร่วมทำบุญกันนะพี่ตามกำลังศรัทธานะครับขอเชิญได้เลยนะครับตามกำลังศรัทธาเลยได้พี่เพราะว่าเดี๋ยวผมเขียนให้ไปตัวหนังสือไม่ถูกแล้ว
ครับ เราต้องเอา
ใช่ทีนี้พี่ก็จะไม่ได้อะไรเลย
ทำบุญแล้วก็เขียนชื่อนะครับ เขียนชื่อที่นี้
ใช่ เขียนชื่อนามสกุลตัวเองนะอันนี้เดี๋ยวเข้าไปไหว้ก่อนนะ เดี๋ยวดูด้านในเลยพี่ เราขอเชิญได้เลยนะครับ
นี่เราเข้าด้านในกันนะครับ
ไหว้พระหนึ่งเสร็จแล้วก็หันซ้ายกันนะครับด้านในนะครับไหว้พระเสร็จแล้วนะครับหมายเลขหนึ่งเสร็จแล้วก็หันซ้ายมือนะพี่โต๊ะหมายเลขสองต่อนะขอพรเรื่องการงานนะครับเรื่องความรักนะพี่ธุรกิจมั่นคงนะ หรือว่าแห่งความสำเร็จเลยนะครับ แล้วก็หมายเลขสองร่ำรวยนะพี่ทรัพย์สินเงินทองนะหรือว่าโชคลาภนะ อ่ะครับผมขอเชิญได้เลย ห้องน้ำก็หมายเลขสามนะ อ่าเราขอเชิญได้เลยนะครับ ใช่ครับเขียนใส่ลงผ้าแดงที่นั่นนะครับตรงนี้เราขอพรโดยการใช้ผ้าแดงแทนดอกไม้นะเราไม่ใช้ดอกไม้นะการเรียนหมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งเลยการงานหมายเลขหนึ่งครับ ที่เดียวกันเลยพี่ หมายเลขหนึ่งนะ กับทศรถนะครับทิศตะวันออกนะแห่งความสำเร็จเลยนะครับหมายเลขสามนะครับหมายเลขสองกับหมายเลขหนึ่งนะ และครอบครัวพี่ สุดท้ายนะที่จะออกผูกผ้าแดงไว้นะพี่ การเรียนนะขอพรด้านในด้วยนะหมายเลขสองนะโต๊ะด้านล่างก็นั่งเขียนได้นะพี่โต๊ะด้านล่างว่างนะครับโต๊ะด้านล่างว่างเลยนะครับ ใช่และชื่อและครอบครัวนะส่วนคำขอพรนะพี่จะขอเรื่องไหน เรื่องการงานเรื่องความรักเรื่องโชคลาภนะขอพรด้านในเกือบสี่สิบองค์เลยนะพี่ด้านในนะครับตามกำลังศรัทธาเลยครับ ตามกำลังศรัทธาเลยนะพี่หยอดใส่ตู้ได้เลยนะครับขอเชิญได้เลยนะครับ อ่าครับผมขอเชิญได้เลยนะครับ